ฝันว่าโดนตำรวจจับทั้งทั้งที่ไม่มีความผิด แปลว่าอะไร ฝันว่าถูกตำรวจจับทั้งทั้งที่ตัวเองไม่ได้ทำความผิด แปลว่าคุณจะสามารถเอาชนะศัตรูได้ คุณจะสมหวังในความรัก ท่านที่แต่งงานแล้วจะได้สมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามา ท่านที่แต่งงานแล้วท่านจะได้สมาชิกใหม่เพิ่มเข้ามาในครอบครัว ท่านที่ยังเป็นสาวโสด หนุ่มโสด จะมีเพศตรงข้าม จะมีเพศตรงข้าม มาตามจีบ มาขอ คอมมิตเมนต์ ท่านที่ยังโสดน่ะ จะมีเพศตรงข้ามเนี่ยมาตกหลุมรักในตัวท่าน ตอนนี้ท่านกำลังมีปัญหา ท้อแท้และเครียดในเรื่องงาน ปัญหาทุกอย่างอ่ะ ที่ท่านเผชิญอ่ะ มันก็จะจบลงด้วยดี ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้หญิง ท่านจะได้รับข่าวดีจากทางไกล เลขนำโชค แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง หนึ่ง แปด ขอให้ท่านโชคดีค่ะ